รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus บ่ายสามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับสองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองง่ายมากๆครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วหรือยังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus แล้วหรือยังจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับฟังรายการวิทยุรับชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดเชิญนะครับได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android ก็ได้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็ได้เข้าไปที่ Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้ไปพิมพ์คำว่ายุทธนายอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับนอกจากจะเอาไว้ฟังรายการทั้งสดและย้อนหลังแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญได้เลยนะครับส่วนสัมมนาดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี เสาร์ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ณชั้น สามสิบ ห้องประชุมใหญ่ชั้น สามสิบ อาคาร Cat Tower ถนนเจริญกรุงที่บางรักนะครับจัดโดยบริษัท ดี สิ Creation สนับสนุนโดย Cat Channel ของกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Iris Cloud by Cat ขอบคุณ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการขอบคุณกาแฟดิโอโรขอบคุณสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยและขอแสดงความยินดีกับท่านที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในการเสวนาครั้งนี้ดีแล้วก็ฟรีด้วยนะครับท่านที่แสดงความจำนงเข้ามาเยอะมากๆงานนี้เราเต็ม ก่อนจะถึงวันจัดงานเต็มล่วงหน้าเป็นเดือนครับ เมื่อแจ้งความจำนงเข้ามาเยอะ เราทำการนะครับสกรีนแล้วก็ได้ประกาศรายชื่อผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานนี้ได้แล้วนะครับ ขอให้ท่านที่แสดงความจำนงเข้ามาช่วยกรุณาไปตรวจสอบรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมงานสัมมนา Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี ด้วยผ่านทางสองช่องทาง ช่องทางแรกก็คือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม วิธีที่สองผ่านทางไทม์ไลน์ของทางรายการ วิธีที่สามเอาให้ชัวร์ฮอตไลน์สายด่วนนะครับของทางรายการ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ท่านที่อยู่ในรายชื่อ Waiting List นะครับ ท่านเตรียมตัวให้ดีนะครับ ถ้ามีใครในร้อยอันดับแรกนะครับ ถ้ามีใครที่ประกาศรายชื่อไปแล้วสละสิทธิ์ ทางทีมงานของเราจะทำการโทรไปยังผู้ที่อยู่ในรายชื่อ Waiting List ทันทีนะครับ แล้วพบกันครับเสาร์ ยี่สิบหก มีนาคมเที่ยงเที่ยงนะครับ ลงทะเบียนเสร็จรับข้าวหมูทอดเจ๊จง ข้าวหมูทอดเงินล้านอันลือลั่นไปรับประทานก่อนเลย ก่อนจะพบกับเจ๊จงตัวเป็นๆตัวสดๆบนเวทีนะครับ จากนั้นช่วงสัมมนาครับ พบกับห้ากูรูขั้นเทพ ขึ้นเวทีในวันเดียวกัน มีกาแฟ มีของว่างอร่อยๆจากกาแฟดิโอโลด้วย และท้ายงานครับ ท่านที่เข้าร่วมงานสัมมนา จะมีโอกาสได้ลุ้นบัตรที่พักเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท แล้วก็ลุ้นบัตรชมภาพยนตร์ First Class จาก เอส เอฟ นะครับ สนับสนุนโดย Benz Star Fact ทั้งบัตรที่นั่ง First Class ทั้งบัตรที่นั่งปกติ ลุ้นนะครับ ของที่ระลึกจาก ดี ซี Creation และก็หนังสือดีๆจาก Think Beyond ด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยกับท่านที่มีสิทธิ์เข้าร่วมงานในครั้งนี้ และย้ำอีกครั้งว่าเราจะไม่รับกรณี Walk in หน้างาน ไม่รับกรณี Walk in หน้างานด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขออนุญาตตามนี้นะครับ ส่วนช่วงนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิทยากร หนึ่งในห้าวิทยากรที่จะขึ้นเวทีกับเราในงาน Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์สายงานการตลาดและการขาย บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ท่านดรดนันท์สุภัทรพันธ์ ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ ดรดนันท์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
อยากให้เริ่มต้นด้วยการเล่าภาพรวมของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อจะพัฒนาธุรกิจและการตลาดในปัจจุบันให้ฟังซะก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ คืออันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของเทรนด์นะครับซึ่งสะท้อนไปถึงพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยทำให้การทำตลาดในเรื่องของเซลล์ในเรื่องของ marketing ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะเข้าถึงผู้บริโภคให้ได้ มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น
อืม
เราจะเห็นได้จากการที่ปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตนะครับ penetration ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีมากขึ้น
ครับ
นะครับโทรศัพท์มือถือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สามจี กำลังจะมี สี่จี ขึ้นมา ซึ่งไอ้ตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้การเข้าถึงเนื้อหาต่างๆ การเข้าถึงสื่อต่างๆ ของผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป สมัยก่อนเราจะเห็นว่าเราเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับ ปัจจุบันเราจะดูจากที่ไหนก็ได้
ครับ
แต่ก่อนเราอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ เราดูสื่อดูคอนเทนต์ทุกอย่างเนี่ยผ่านหนังสือพิมพ์
ครับ
ผ่านทีวี ปัจจุบันหนังสือพิมพ์เองนะครับ หรือว่าสิ่งพิมพ์เองมีความสำคัญลดน้อยลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสื่อนี้ไปเป็นสื่อดิจิทัล
ครับ ครับ
ซึ่งทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะฮะ แล้วก็ทุกๆที่มีการส่งข้อมูลนะครับ
อ่า
มีการให้ความเห็นลักษณะของ interaction ที่เป็น
ครับ
two way นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้ว่าเราเสพสื่อฝ่ายเดียว เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นสองทางนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือผู้บริโภคเนี่ยนะฮะมีความหลากหลายในเรื่องของการเสพสื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่เป็นเจ้าของ Product นะครับหรือคนที่ทำหน้าที่ขายทำ marketing เนี่ยก็จะต้องเรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภคได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงขึ้นนะครับจากสิ่งซึ่งมีการเกิดขึ้นในปัจจุบัน
ครับ ครับตอนนี้มัน anytime anywhere หมดแล้วใช่ไหมเราดูทีวีเราไม่จำเป็นต้องหน้าอยู่หน้าจอทีวีอย่างเดียว
ในลักษณะของคอนเทนต์ครับ ใช่ครับ
ดูจากจอมือถือก็ได้
ถูกต้องครับ
ดูจากจอแท็บเล็ตก็ได้ และไม่จำเป็นต้องดูสดด้วย ดูย้อนหลังก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะหลังจากที่เรามี
ครับ
สี่จี แล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจและก็การตลาดในปัจจุบันนะครับคำถามต่อมาครับท่านดรครับ
ครับ ครับ
แล้วการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของ CAT เนี่ยเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจให้กับลูกค้า SME หรือว่า Startup เนี่ยมีแนวทางมีแผนยังไงบ้างครับดรดนันท์ครับ
ครับเราคงต้องดูว่าจริงๆแล้วทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้ง Startup เนี่ยนะฮะเป็นการเริ่มธุรกิจที่ไม่ได้มีการใช้เงินลงทุนสูง
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องการการ Startup ที่เร็วแล้วสามารถที่จะทำธุรกิจได้เลยนะฮะใน cost ที่ค่อนข้างที่จะควบคุม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใน Product and Service ที่เรามีการให้บริการในปัจจุบันเนี่ยเราคำนึงถึงปัจจัยนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะครับสมมติว่าวันนี้เนี่ยมี Startup มี เอส เอ็ม อี เนี่ยสามสี่ห้าคนในในบริษัทนะครับอยากจะทำธุรกิจเลยนะฮะในเรื่องของ
ครับ
Facility เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
นะครับอาจจะต้องมีโทรศัพท์นะครับมีโทรศัพท์โทรศัพท์ที่มีเนี่ยนะแทนที่จะต้องไปลงทุนทำลักษณะที่เป็นชุมสายเช่นสมมติโทรเข้ามามี
ครับ
call center หรือเปล่านะฮะหรือว่ามีการที่จะต้องโอนสายจากการโทรเข้ามาเบอร์นี้ไปโอนไปที่เบอร์นั้นเบอร์นี้เนี่ยเรามีบริการที่เรียกว่า
ครับ
Hosted พี บี เอ็กซ์ นะครับ
Hosted พี บี เอ็กซ์ เหรอครับ
ครับ Hosted พี บี เอ็กซ์ ครับ
อ่า
นะครับบริการ Hosted พี บี เอ็กซ์ เนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยไม่ต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับไอ้ตัวระบบ พี เอ บี เอ็กซ์ เลยนะครับโดยที่ตัวระบบนี้จะจะอยู่ที่
ครับ
CAT เองนะครับ แล้วก็เราจะสามารถที่จะโปรแกรมลงไปทำให้เป็นเบอร์เฉพาะของกับ
ครับ
เอส เอ็ม อี รายนี้นะครับสามารถที่จะคนที่โทรเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะกดเบอร์เชื่อมโยงต่อหนึ่งตัดหนึ่งตัดสองตัดสามตัดสี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้เหมือนกับระบบ
อืม ครับ
พี เอ บี เอ็กซ์ ของบริษัทใหญ่ๆทั่วไปนะครับ
ถ้ารูปแบบอินเทอร์เน็ตของ CAT เนี่ยจะมีแนวทางหรือรูปแบบยังไงบ้าง ขอแบ่งเป็นส่วนๆเลยครับ
รูปแบบของอินเทอร์เน็ตคืออาจจะต้องเรียนอย่างนี้ครับเราเองเราให้บริการด้วยไฟเบอร์ออปติกอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้มีการให้บริการบนสายทองแดง
ครับ อ่า
นะฮะแต่การให้บริการบนไฟเบอร์ออปติกอย่างเดียวของเราเนี่ยเราก็ยังแบ่ง service ของเราสำหรับกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็น corporate ใหญ่นะฮะก็จะเป็น service ที่ค่อนข้างที่จะมีการแชร์น้อยหน่อยนะครับ
อืม
อ่า capacity สูงขึ้นไปอีกนะฮะออกต่างประเทศสูงเข้าไปอีกนะฮะอันนี้ก็ก็จะเป็นสำหรับลูกค้าที่เป็น corporate นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเอ่อ
ครับ
เอส เอ็ม อี ลูกค้า สตาร์ทอัพ หรือว่าลูกค้าที่เป็นบุคคลทั่วไปเราก็จะมีอีกอีกกลุ่มของบริการนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะตอบสนองความต้องการของ เอส เอ็ม อี กับ สตาร์ทอัพ ได้เลย
ครับ
นะฮะก็จะเป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วกลุ่มนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะ
อ่า
provide บริการเนี่ยจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็
ครับ
fixed line ไปด้วยกันได้อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน
ครับ ดีครับดีครับ
นะครับ
นี่คือเป็นรูปแบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วรูปแบบการติดต่อสื่อสารผ่านอุปกรณ์
ใช่ครับ
mobile นะครับ ตอนนี้ก็มี สี่จี กันแล้วนะทาง
ครับ
CAT เนี่ยมีแนวทางในการพัฒนาในรูปแบบนี้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆเราเองเนี่ยนะฮะเรามีการคุยกับ partner ของเรานะครับที่จะร่วมกันให้บริการนะครับซึ่งของเราเองเนี่ยน่าจะสามารถที่จะให้บริการ
ครับ
สี่จี ได้ภายใน quarter สาม quarter สี่ ปีนี้
ครับ
สามจี จริงๆของเราเนี่ยครอบคลุมนะครับเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ละของของของประชากรทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับซึ่งก็นับว่าเรามีความครอบคลุมที่สูงมากนะฮะสูงที่สุดด้วยซ้ำในโครงข่าย
ครับ ฮะ
สามจี ที่ให้อยู่นะฮะแต่สี่จี
ดีครับ
ก็อยู่ระหว่างการพัฒนาร่วมกับพันธมิตรครับ
ดีครับ แล้วการใช้งานในระบบ Cloud Computing ล่ะครับ จะเป็นยังไงครับ
ในส่วนของที่เป็น Cloud Computing นะฮะอย่างอย่างที่เรียนเมื่อกี้ เอส เอ็ม อี Startup นะครับต้องการที่ start ธุรกิจได้อย่างใช้ระยะเวลาสั้นๆนะครับแล้วต้นทุนที่ต่ำ Cloud Computing เนี่ยเป็นอีกตัวที่มาตอบโจทย์ตรงนี้ในการให้บริการ Cloud Computing ของเราเนี่ยนะครับลูกค้าสามารถที่จะ subscribe service นะฮะที่เป็นลักษณะของ Software as a Service ก็คือจ่ายเป็นลักษณะเป็นรายเดือน
อ๋อ
ทั่วไปนะในราคาที่ถูกราคาที่ต่ำนะครับและไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวใน
อืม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  ครับ
storage ในตัวพวก infrastructure ต่างๆเนี่ยก็เป็นลักษณะของจ่ายเป็นรายเดือนได้นะครับโดยที่ผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ต้องไปลงทุนเอง
ครับ อ่า นอกจากนั้นทาง CAT เองก็ยังมีช่องทีวีด้วยใช่ไหมครับ ดรดนันท์ครับ
อ๋อใช่ครับเรามี Cat Channel นะฮะซึ่งเราก็ออกอากาศนะครับผ่าน
อ่า
Satellite Platform ก็คือทีวีดาวเทียม
ครับ
นะครับเรามีฐานลูกค้าปัจจุบันที่เราผู้ชมเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบสี่ล้านคนได้
ครับ
นะครับผ่านแพลตฟอร์มดาวเทียมหลายๆแพลตฟอร์มนะฮะซึ่งจริงในตัว
ครับ
Cat Channel เองเนี่ย target ของเราก็เราก็จะนำเสนอรายการที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที
ครับ
นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่ก็มีความสนใจในความเปลี่ยนแปลงในของ
อืม
ไอ ที กับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเร็วในปัจจุบัน
ครับ CAT Channel นี่กลุ่มผู้ชมหลักเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจเรื่อง ไอ ที แล้วก็
ความทันสมัยด้านนวัตกรรม เพื่อการประยุกต์ใช้รวมทั้งกลุ่มคนในแวดวง ไอ ที อยู่แล้วใช่ไหมครับนะ
ถูกต้องครับครับ
อันนี้ก็จะตรงกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของกลุ่มสตาร์ทอัพหรือ SME ที่ต้องการสร้างการรับรู้แบรนด์ สินค้าหรือบริการได้อย่างกว้างขวางด้วยนะครับ ทีนี้ขอขยับไปดูเรื่องของการขยายฐานลูกค้าในปีนี้
ครับผม
และบริการเพื่อรองรับการเปิด
ครับ
เอ อี ซี ตามแผนจะเป็นยังไงครับ
ครับ
ดรดนันท์ครับ
ในในการเปิด เอ เอ ซี เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการขยายตลาดนะครับในทุกๆมิติเลยนะครับของของประเทศไทยนะครับในส่วนของ CAT เองเนี่ยนะฮะเราเองมีการทำธุรกิจร่วมกับ partner ต่างๆในกลุ่มประเทศในใน เอ อี ซี
ครับ
นะครับอยู่แล้วนะครับ
อืม
ในปัจจุบันเรามีระบบเชื่อมโยงของเรานะครับเข้าไปถึงประเทศใน เอ อี ซี เนี่ยทุกประเทศ
ครับ
นะครับลูกค้าที่ต้องการที่จะขยายธุรกิจไปในประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยแค่มาติดต่อเรานะครับเราสามารถที่จะจัดหาระบบเชื่อมโยงทรัพยากรต่างๆนะครับไปจนถึง
อืม
local location นะครับที่อยู่ในแต่ละประเทศต่างๆเหล่านี้ได้เลยสมมติว่าเราต้องการเปิดออฟฟิศในพม่าในย่างกุ้ง
ครับ
บริษัทนี้ก็แค่มาติดต่อที่ CAT นะครับที่เมืองไทยเนี่ยแล้วก็เราสามารถที่จะ
อืม
provide end to end solution ให้ได้เลยก็ไม่ต้องไปติดต่อผู้ให้บริการต่างๆที่อยู่ในประเทศอื่นๆนะครับ
ครับ เมื่อกี้ดรยกตัวอย่างว่าถ้าจะไปเปิดออฟฟิศที่เมียนมาเนี่ยก็มาติดต่อกับ
ถูกต้องครับ ครับ
CAT เจ้าเดียวจบเลยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะเพราะว่า CAT เองเป็นผู้เริ่มต้นธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมของประเทศไทยก็เลยทำให้มีโครงข่ายที่แข็งแกร่งรองรับการให้บริการกับผู้ใช้บริการทั้งกลุ่มองค์กรภาครัฐเอกชนและก็กลุ่มประชาชนทั่วไปได้ถามดรว่าแล้วเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิด
ครับ
เอ อี ซี ยังไงบ้างดรบอกว่าในช่วงการเปิด เอ อี ซี เนี่ยมีการสร้างความเชื่อมโยงไปยังกลุ่มอินโดจีนทั้งลาวกัมพูชาเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเมียนมาซึ่งเป็นกลุ่มตลาดใหม่ใช่ไหมที่ต้องการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โครงข่ายสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อมีการเชื่อมโยงไปทั่วโลกเลยแล้วก็ได้มีการติดตั้งจุดให้บริการและก็สามารถให้บริการร่วมกับผู้ให้บริการหลักในท้องถิ่นประเทศนั้นๆได้แล้วด้วยใช่ไหมครับ
มีความต้องการ ครับผม ครับถูกต้องครับ
เอาละครับเห็นภาพชัดมากขึ้นครับเอาละครับดรครับขยับไปที่ไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นในงาน Cat Talk for Startup and SME ในวันเสาร์ที่
ครับ
ยี่สิบหก มีนาคมนี้ดรเป็นหนึ่งในห้ากูรูที่จะขึ้นเวทีในวันนั้นด้วยจะนำเสนออะไรจะมีไฮไลท์อะไรในงานวันนั้นบ้างครับดรดนันท์ครับ
ครับผม ครับสำหรับการบรรยายบนเวทีเนี่ยนะครับเราก็จะมีการอัปเดตเทรนด์ต่างๆนะครับที่จะรองรับนะครับการทำตลาดสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นสตาร์ทอัพกับ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็รวมไปถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มนะฮะสำหรับการทำตลาดให้สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ
อืม
ในหัวข้อที่เราจะพูดเนี่ยเราจะพูดในหัวข้อ Strong Marketing by Smart Solution
อืม
นะฮะซึ่งผมเองก็จะร่วมบรรยายในวันนั้นด้วย
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ยังมีอีกส่วนที่เป็นบูธนะครับซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะฮะสำหรับจะให้คำปรึกษานะครับกับกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆนะฮะที่ต้องการความรู้ในเรื่องของการใช้ ไอ ที เบื้องต้นในธุรกิจ
ครับ
นะครับไปจนถึงระดับที่สามารถเพิ่มมูลค่า ในในการแข่งขันนะฮะให้ได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นทางลัดไปสู่ความสำเร็จของธุรกิจ
ครับ ครับนอกจากบรรยายแล้วก็จะมีบูธของ CAT นะครับอยู่ในบริเวณงานด้วยนะครับถามว่าบูธของ
ครับ
CAT ช่วยอะไรได้บ้างบูธเนี่ยจะให้คำปรึกษากับกลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องการความรู้ในเรื่องการใช้ ไอ ที เบื้องต้นในธุรกิจไปจนถึงระดับที่สามารถเพิ่มพูนมูลค่าทางการแข่งขันได้แบบก้าวกระโดดซึ่งจะเป็นเส้นทางลัดไปสู่ความสำเร็จให้กับธุรกิจต่อไปด้วยนะครับ
ครับถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
ทีนี้หัวข้อ Strong Marketing by Smart Solution เนี่ยจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆยังไงบ้างครับจะได้ติดตามฟังได้ถูกครับดรครับ
เราเราก็จะพูดนะครับถึงในส่วนที่เป็นตัวเทคโนโลยีตัวเทรนด์นะครับเพื่อบริการผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปกับเทคโนโลยีที่ได้เปลี่ยนแปลงทำยังไงถึงจะทำให้การทำ marketing การทำตลาดในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพที่สูงนะครับสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าชัดเจนขึ้นใน Product และ Service ต่างๆนะครับที่สามารถที่จะทำให้กลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี Startup เนี่ยนำมาเพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจของตัวเองนะครับให้มี
ครับ
สามารถมีศักยภาพในการแข่งขันได้ได้ดีขึ้นนะครับด้วยต้นทุนที่ต่ำ lead time ในการสตาร์ทธุรกิจได้เร็วขึ้นเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง
อ่า
นะครับแล้วก็มีอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่
ครับ
Startup เอสเอ็ม
ครับ
อี เนี่ยครับจะต้องรู้นะครับเพื่อที่จะสร้างให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเติบโตขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดครับ
ดีครับดีครับดีครับเอาละครับดรครับท้ายสุดครับอะไรคือประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้รับนะครับในการเข้าร่วมฟังในการสัมมนา Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี ในครั้งนี้ครับดรดานันครับ
ครับผมก็อาจจะขอเชิญนะครับเชิญชวนผู้ฟังนะครับทุกท่านนะครับที่ตอนนี้อาจจะกำลังตัดสินใจในการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองหรือว่าได้เริ่มทำอยู่แล้วนะฮะให้มาร่วมงานสัมมนาครั้งนี้กับเรานะครับงานนี้เองเนี่ยจะมีให้ท่านครบนะครับทั้งความรู้ทางด้านธุรกิจความพร้อมต่างๆในการใช้เครื่องมือเพื่อธุรกิจนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเราจึงต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะทำธุรกิจในรูปแบบเดิมๆได้อีกนะฮะเราจะต้องรู้ว่าธุรกิจเนี่ยต้องดำเนินไปในทิศทางใดนะครับมีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยเสริมแรงในธุรกิจเนี่ยให้ทันกับยุคที่เป็นที่เราเรียกกันว่าเป็น digital economy นะฮะซึ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญมากนะในการสร้างความแข็งแกร่งนะครับในการเริ่มต้นที่จะก้าวเดินไปในธุรกิจอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับ นะนี่คือประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้รับนะครับเพราะว่าในงานนี้เนี่ยจะมีให้ครบเลยทั้งความรู้ทางธุรกิจการเตรียมพร้อมการใช้เครื่องมือเพื่อธุรกิจเพราะว่าปัจจุบันเราไม่สามารถทำธุรกิจในรูปแบบเดิมๆได้อีกต่อไปนะครับฉะนั้นก็ต้องรู้เท่าทันว่าธุรกิจต้องดำเนินไปในทิศทางไหนมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยเสริมแรงเราได้บ้างในยุค
ครับ ครับ
digital economy เพื่อจะสร้างความแข็งแกร่งในการเริ่มต้นก้าวไปสู่ธุรกิจอย่างมั่นคงต่อไปนี่คือประโยชน์ที่คาดว่าคุณผู้ฟังจะได้รับในการเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับดร.ดานันท์ครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านดรดนันท์สุภัทรพันธ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์สายงานการตลาดและการขายบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหนึ่งในห้ากูรูที่จะขึ้นเวทีพร้อมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ในงาน Cat Talk for Startup and เอส เอ็ม อี นะครับที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น สามสิบ อาคาร Cat Tower นะครับ ขออนุญาตเฉพาะท่านที่มีรายชื่อว่ามีสิทธิ์เข้าร่วมงานนะครับไปพบกันนะครับลงทะเบียนประมาณสักประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วก็รับข้าวหมูทอดเจ๊จงไปก่อนเลยระหว่างสัมมนาก็จะมีกาแฟมีของว่างอร่อยๆจากกาแฟดิโอโลพร้อมเสิร์ฟด้วยแล้วก็ช่วงท้ายรายการก็ลุ้นนะครับบัตรที่พักเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท ที่นั่งไปชมภาพยนตร์ เอส เอฟ นะครับเครือ เอส เอฟ จากทางเบนซ์สตาร์แฟกแล้วก็ของที่ระลึกอื่นๆอีกมากมายพบกันให้ได้นะครับท้ายสุดครับคุณผู้ฟังครับแฟนๆพี่ตู่คุณวรวรรณธาราภูมิรายการเงินทองไม่ต้องเครียดในวันพรุ่งนี้อังคาร ยี่สิบสอง มีนาคมบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งนะครับคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดากรรมการผู้จัดการและ Chief Investment Officer กองทุนบัวหลวงจะมาคุยในตอน Harmonize อาเซียนนะครับในการเปิดตัวกองทุน B อาเซียนของบลจ.บัวหลวงพบกันให้ได้นะครับทางช่อง Money Channel อังคาร ยี่สิบสอง มีนาคมบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งเวลาหมดแล้วครับผมกลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง